น้องวันนี้ประยัดก็อยู่กับบ่าวหลั่งสวัสดีครับบ่าวหลั่งครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บอยอดเปิ้ลสุขุสุคนสวัสดีครับ
คือว่ามื้อนี้แบบว่า
แล้วก็เอฟ ซี บอลังผมเนี่ย
เฮาก็อยู่ อยู่ในประเทศไทยเนาะทำงานอยู่ในประเทศไทยก็อยากสัมภาษณ์ความรู้สึกบ่าวหลั่งนะเพราะว่าคือส่วนหลายเขาก็จะเว้าเรื่อง
เออ
คนที่มาทำงานในประเทศไทยปุ๊บแบบว่า บูลลี่คนไทยเนาะหากินในประเทศไทยแล้วก็แบบว่า ต่างๆอะนะเฮาเว้านะแต่ว่ามื้อนี้บ่อยากอยากถามความรู้สึกบ่าวหลั่งเลยนะ
อ่า
ในการมาทำงานในประเทศประเทศไทยครับประทับใจยังไงบ่ล่ะ
โอ้ประทับใจในสิ่งที่แบบว่าอำนวยสิ่งของอำนวยความสะดวกหลาย
อ่า
กับประทับใจเรื่องนี้ มันบ่ได้ว่าไปยากมายากจังซี่นะอยู่ในประเทศไทยคือแบบว่ามีสิ่งของอำนวยความสะดวกหลาย เออ
บ่ได้ซื้อรถก็ขี่ไปได้
บ่ได้ซื้อรถก็ขี่ได้รถพวกนั้นอ่าพวกกันแท็กซงแท็กซี่นั่นเด้เออเฮาก็ขี่ได้ได้ขี่ตากแอร์ผู้ใด
เออ เออ
จ่ายร้อยสองร้อยเฮาก็ได้ไปแล้ว
โอ้
เออ
พี่น้องพี่น้องคือบ่าวหลั่งเนาะเพิ่นแบบว่าเพิ่นเพิ่นคือดีใจนะพี่น้องแบบว่า มีเงินแค่ยี่สิบบาทสามสิบบาทร้อยสองร้อยพี่น้อง สามารถขี่รถติดแอร์ได้เนาะบ่ล่ะ
โอ้ยสามารถขี่รถที่ไหนได้มีเงินประมาณนั้นงบประมาณห้าสิบบาทเนี่ยนะ
เออ
ขี่ไปกลับกลับไปกลับมาอยู่ในกรุงเทพมันได้
เออ
อ้าวขี่รถเมล์นะ สายยี่สิบสี่นะขี่ไปฮอดอนุสาวรีย์พู้นแล้ว
เออ
เออ
ก็คือบ้านบ่าวหลั่งนี่มียี่สิบบาทนี่ขี่ได้บ่บ่าวหลั่งมียี่สิบพันกีบเนาะ
รถ มันมันขี่บ่ได้ มันบ่ได้ มันสิได้จั่งใด
สมมุติว่าคือสิขี่รถเมล์นี่ใช้เงิน เท่าใดเริ่มต้นบ่ล่ะ
อยู่ไสอยู่อยู่บ้านเฮา
อยู่ลาวเราอยู่ลาวเรา
โอ้บ่หลังก็คิดว่ามันแพงได้คิดว่าแพงอะแต่แต่บ่เคยคือขี่จักเทื่อ
สองสามร้อยไปเลยเนาะ สามสี่ร้อยไปบ่าวหลั่งเนาะ
แม่นนะ
ฮะคือคือบ้านบ่าวหลั่งนี่คือสมมุติว่าอยู่ตะแคกเนาะลงไปสวรรค์บ้านบ่ยอดนี่หลายร้อยเด้อบ่าวหลั่งเด้
เออ หลายร้อยเติบ
โดย
เออ
น่าจะสองแสนสามแสนบ่บ่าวหลั่ง
<laughs> แต่บ่หลังเคยไปต่างจังหวัดดอกนี่ไปนั่งอยู่รถจากหมอชิต หมอชิตไปหาจังหวัดชัยภูมิไปต่างจังหวัดจังซี่นะบ่ยอดนะ
เออ
อ่ามันสามร้อยห้าสิบกิโล จากนนจากไอ้เนี่ยกรุงเทพเนี่ยไปหา ชัยภูมินะสามร้อยห้าสิบกิโล
เออ
แล้วบัดนี้เงินน่ะเฮาจ่ายแน่บ่นั้นรถเมล์น่ะแล้วบ่บ่ไอ้บ่อนหมอชิตน่ะค่อยเสียมื้อนั้นน่ะค่อยเสียแค่สองร้อยสิบบาท
โอ้
เออสองร้อยสิบบาท ไปฮอดต่างจังหวัดจังหวัดหนึ่งพู้นเจ้าเบิ่งเอาในหั่นน่ะ ความมาตรฐาน สุดยอดเด้เงินแค่สองร้อยนี่ไปฮอดต่างจังหวัดได้นะคือเอาในหั่น คันขี่รถไฟนี่แฮ่งสิถูกกว่านี้อีกเด้รถไฟน่ะ
เอาขึ้นรถนี่มีมีของให้มีแนวกินให้กินบ่บ่ล่ะ
อ่ามี น้ำขนมข้าวเพิ่นเอามาให้ มี
เออเงินเสียเงินสองร้อยได้ได้กินข้าวอีก
แม่น <laughs> น้ำขนมข้าวได้กินเบิด
เออ
ห้องน้ำมีติดโต๊ะกับรถเลย
ห้องน้ำนะ
แล้วก็มีผ้าให้ห่มอีก
เออ
เออมีผ้าให้ห่มที่ชาร์จแบตมีหมด
คือบ่าวหลังมาอยู่ประเทศไทยนี่ก็บ่ได้ซื้อรถเนาะบ่าวหลัง
ฮะ
บ่ได้ซื้อรถเนาะบ่าวหลัง
บ่มีเงินบ่ได้ซื้อรถ
เออแต่
แล้วก็อัน อยู่ในรถเมล์น่ะเจ้าเคยขี่บ่มันสิมีโทรทัศน์ทางหน้านะ <laughs> ทางหลังอ่ะบ่อนเฮานั่งทางหลังบ่อนคนคนนั่งทางหน้าฮะมันสิมีโทรทัศน์ได้โทรทัศน์น้อยๆนะเบิ่งหนังได้
เออ
คัก
ถือว่าประเทศเป็นระบบระเบียบเนาะบ่าวหลัง
โอ้ย สวยงาม ความอลังการงานสร้าง
คืออยู่ในประเทศไทยคือเว้าเนาะเฮาอยู่เนาะบ่าวหลังเนาะบ่ได้บ่มีรถก็เฮาไปเฮาอยากไปไสเฮาไปเฮาหยังบ่ล่ะ
บ่มีรถเฮาไปไสก็ได้เจ้าเห็นนะอันนั้น อ่าแบบแบบว่าคนมาคนมาเฮ็ดงานคนลาวมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยหลายๆคนจังซี่มื้อหยุดมื้อหยังเขาไปเที่ยวไปหยังน่ะบ่มีรถเขาก็ยังไปเที่ยวได้
เออ
ไปเที่ยวหันเที่ยวนี่ได้เพราะว่าหยังเครื่องอำนวยความสะดวกอยู่ในประเทศไทยน่ะมีหมด มีครบสุด
สะดวกสบาย
เออคันคนนั่งเป็นนั่งรถเมล์จังซี่ก็แค่แค่สิบบาทยี่สิบบาทจังซี่ก็ฮอดแล้วแหล่งท่องเที่ยวแถวสวนจตุจักรสวนลุมจังซี่นี่ก็เยอะแยะบ่ยอดเลย
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในประเทศไทยหลาย
บ่าวหลัง
บ่ว่าวัดพระแก้วแน่
บ่าวหลังก็เคยไปเที่ยวเนาะบ่าวบ่าวหลังเคยไปเที่ยวเนาะ
เคยอยู่ไดวัดพระแก้ว บ่บ่หลังเคยไปนะวัดพระแก้วแล้วก็ สวนจตุจักรสวนลุมส่ำนี้แหละบ่หลังเคยไปนะ
คือที่สิ่งที่บ่เคยขี่ก็เคยขี่เนาะ
สิ่งที่บ่เคยขี่ก็เคยขี่
คือ คืออยู่ลาวเนี่ยบ่าวหลังเคยขี่บ่รถไฟฟ้าบ่ล่ะ
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าลาวจีนนะเคยขี่บ่
บ่เคยได้ <laughs> เคยขี่อยู่ไทยพี่ใด
ครับ
เออนี่เห็นบ่นี่
เออ
อันนี้แหละนี่ทางรถไฟนี่บ่ยอด
นี่ทางรถไฟเนาะบ่าวหลังเนาะ
โอ้โหคน
บ่าวหลังเคยขี่แล้วบ่บ่าวหลัง
ฮะ
บ่าวหลังเคยขี่แล้ว
เคยแล้ว
โอ้
เสียแค่
บ่แม่นไฟฟ้าลาวจีนเด้บ่าวหลังเอ้ย
บ่แม่นแล้วแบบไฟฟ้าไทยนี่แล้ว <laughs> ไฟฟ้า
รถไฟฟ้าไทยเนาะ
ไฟฟ้าไทยล้วนๆเลยแล้ว
เป็นหยังบ่าวหลังคือบ่ขี่รถไฟฟ้าลาวจีน
โอ้ยจักสิว่าไดก็บ่มักบ่มักจีนแน่ว่าง่ายๆซะบ่มักจีนมักประเทศไทยบ่ลังน่ะ
เออ บ่มักจีน
บ่มักจีนโดยการเป็นส่วนตัวเลยนี่
โอ้
เออ
คือบ่าวหลังก็ได้ขี่รถรถนี่นำบ่าวหลังเนาะ
แม่น อันนี้ก็ได้ขี่ ปี้รถเท่าไรประมาณฮอดบ่สามสิบบาทประมาณนี้แหละมันสิเป็นเหรียญดำๆดอกยัดใส่ปึ๊บไปยืนนั่นน่ะขึ้น แนวนั้นได เพิ่นบ่ได้เก็บเงินคืออั่น อ่าบ่ได้คือแบบว่าอันนี้ได้เพิ่นบ่ได้เก็บเงินคือในรถเมล์ได้เก็บเงินย่างมาเก็บยี่สิบบาทสิบบาทบ่ได้เจ้าต้องซื้ออันนี้ ปี้ผ่านทาง
เออ
เออเป็นเหรียญผ่านทางดำๆดอก ยัดใส่หันปึ๊บน่ะแล้วก็เข้าไปขึ้นรถเมล์โลดขึ้นรถเมล์ลงลงมากับปอนหันปึ๊บ ออกมา เอาคืนเหรียญมายามเฮาลงรถน่ะ แนวนั้น มันสิมีตู้ซื้อปี้ซื้ออันหยังไปอันรถไฟของเพิ่นดอก ขึ้นไปน่ะมีวิวงาม
นั่นคือคือบ่มีรถไฟอยู่เทิงหัวบ่าวหลังนี่ก็คือบ่าวหลังก็จะบ่ได้นี่บ่าวหลัง
ฮะ
ขี่เนาะบ่าวหลังเนาะ
บ่เคยแล้วตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่ยังน้อย สถานะก็แบบว่าทุกข์ยากปากหมองสมัยตะกี้โว้ยจะบ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าเออสิได้มานั่งรถไฟสิได้มาขี่รถไฟใต้ดินรถเมล์แบบนี้เจ้าคิดบ่ล่ะสมัยตะกี้ทุกข์ยากปากหมองนี่ได้บ่หลัง
คือคือบ้านเฮาน่ะบ่าวหลังแบบว่า
เออ
รถนี่เนาะเพิ่นเฮ็ดจะหรูรถหรูหราแบบนี้นะมันราคาแพงไงนี่บ่ได้แพงนะฝรั่งเลย
เออ
ใกล้ก็ยี่สิบบาทสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแล้วแต่
เออ
สุดสายก็หกสิบสองบาท
เออแต่ว่าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยบ่ยอด
ฮะ
เด็กน้อยเด็กน้อยที่ว่ายังเรียนยังหยังอยู่นี่ขึ้นรถไฟฟรีขึ้นรถฟรีรถโดยสารบ่ว่ารถอิหยังก็ฟรีเบิด
แม่นบ่
เออเจ้าหาก็ฮู้บ่
จักปีจังปีเอา
อ่าบ่แม่นสิบ สิบกว่าพุ่นบ่จึงบ่ฟรีนะแต่ว่าอายุประมาณเจ็ดแปดขวบนี่ยังแบบว่าขึ้นฟรีอยู่ได้บ่ลังเห็นดอก
อืม
เออเมื่อมื้อนั้นบ่ลังเห็นเด็กน้อยกำลังเลิกโรงเรียนนี่ประมาณบ่ายสามกำลังเลิกโรงเรียนเลิกโรงเรียนมานี่นี่นี่เห็นบ่รถเมล์นี่คัก
ใหม่เอี่ยมบ่มีแบ้เด้
เฮ้ยสิมีแว่ได้จังไดเจ้าก็ได้ <laughs> เออเว้าใส่ร้ายบ้านเพิ่นเออ
เออบ้านเฮามีแบ้เด้อฝรั่งเอ้ย
โอ้ยบ้านเฮามีแบ่ละ
<laughs> ฝรั่งเคยเห็นบ่ว่าเขาใส่น่ะใส่รถอยู่บนหลังคานั่นนะ
เขาใส่เขาใส่ยางบ่เขาใส่
ใส่ยางใส่รถแหละ
ใส่ยางแล้วบัดนี้ก็ย่อย่อย่อขึ้นไปไว้อยู่เทิงอันหัวรถพุ่น
แม่นแหละ
<laughs> มาตรฐานเกินเนาะ
บ้านเพิ่นเฮาคือบ่เห็นบ่ล่ะ
เออบ้านเพิ่นบ่บ่เฮ็ดบ้านเพิ่นมันบ่ได้มันล้าหลังมันบ่ได้ล้าหลังปานนั้นบ้านเพิ่นน่ะ
บ่ได้กระจอกเนาะ
มันบ่ได้กระจอกบ้านเพิ่นเจริญบ้านเพิ่นมีทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นแม่อยู่ในต่างจังหวัดนี่ก็ยังบ่มีนี่ยังหายากนะเขาเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงเป็นฟาร์มโลดเพิ่นบ่ได้เลี้ยงทั่วทีป
โอ้บ่เลี้ยงเป็นโตเนาะ
เอองัวควายนี่ก็ยังหายากคันว่าเพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงเป็นฟาร์มไปโลดปลูกหญ้าให้กินโลดเออ
บ่ได้เดือดร้อนชาวบ้านเนาะ
บ่ให้เลือดร้อนไผเพิ่นเฮ็ดแนวนั้นคันว่าอยู่ต่างจังหวัดน่ะบ่ลังเห็นน่ะบ่ได้ปล่อยว่าคือบ้านเฮาปล่อยไปไปแล้วฮอดยามมันจึงไปหาเอา
เออ
เออปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติอ้าวบางเทื่อมันไปกินนั่นน่ะนี่หมู่เด้อ้าวมันเลือดร้อนหมู่เด้ซั่นแม่นบ่ล่ะ
เออ
แต่คนไทยเพิ่นคิดในแบบว่าจังได๋ล่ะเพิ่นคิดเกรงใจคนอื่นยามกลางคืนมาจังซี่นี่อยู่ในประเทศไทยนี่คือว่าเงียบสงัดเด้เพิ่นบ่ได้เสียงดงเสียงดังเด้เออคนไทยเพิ่นมารยาทดีเพิ่นดี
หลายคนก็บ่ฮู้ว่าเฮาเว้าตั๋วเนาะว่าล่ะเนาะ
เอ้ยอ้าวว่าในผู้หนึงมาแม่นบ่ลังให้คักแล้วว่าซั่นว่าบ่ลังอันบ้า <laughs> เออว่าบ่ลังอันบ้า
เออ
อันมึงไปตายอยู่พู้นโลดเด้อว่ามึงบ่ต้องมาตายอยู่ลาวดอกว่าโอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นว่าเฮาน่ะย่องไทยน่ะจนบ้าว่าซั่น
เออ
เออว่าเฮาน่ะอวยไทยย่องไทยโตบ่ลังก็ตอบเพิ่นโลดแล้วว่าบ่ลังบ่ได้ย่องบ่ลังเอาความจริงมาเว้าสำหรับบ่ลังเว้าไปก็บ่ลังก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งแม่นบ่ล่ะ
เออ
เออถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าประเทศไทยมีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าสะพานลอยเพิ่นก็มีนี่บ่ได้บ่ยอดทางหลังน่ะสะพานลอยเด้อเออ
สะพานลอย คือเพิ่นสร้างสะพานลอยนี่เพิ่นก็บ่ได้ตัดริบบิ้นเนาะว่าล่ะเนาะ
ฮะ
แบบว่าเอาเอาคนหลายๆมาเปิดพิธีและจัดงานฉลองบ่มีประเทศไทยนะ
จักเด้ออันนี้เด้อ
มันมีแล้วบ่บ่หลังมา
จักอันนี้ก็มาบ่ทัน
บ่หลังมาสะพานลอยมีอยู่แล้ว
มีแล้วบ่ลังมาน่ะมีเท่าไดปีแหละตั้งแต่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยครั้งแรกมีแล้ว
โอ้ เออ
เออนี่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 สะพานลอยนี่โอ้
อีกแล้วพี่น้องโอ้สะพานลอย
ก็ ยอด
บ้านเฮาก็มีบอกเดียวในเวลา
ฮะ
สะพานลอยมีเส้นมีอันเดียว
อยู่ไสวะ
อยู่เวียงจันทน์
มีบ่
มีอันเดียว
โอ้โห ว่าว่าได้ก็ได้
มีอันเดียวสะพานลอย
เมืองหลวงเมืองหลวงของประเทศลาวอะนะ
เออ
มีอันเดียว
ประเทศ
ปอ คือมาโผดมาเหลือแท้เนาะ เฮ็ดซ้ำประเทศไทยบ่ได้ปานนั้นว่ามนุษย์ทำยังมาว่าว่าบ้านกูมีบ้านนั่นบ้านกูมีทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ย พอละลอยน้ำเจ้าเด้มันน่ะยามจะเว้าแนวนั้น
เนาะบ่หลังเนาะ
เออ เว้าบ่อยากยอมคนอื่นเว้าง่ายๆซะบ่อยากยอมคนอื่น
มันเป็นแนวคิดคนละ
อ่าอิหยังวะอิหยังวะชื่อเพิ่นนั่น อาจารย์นั่นเพชรดาวกระจายบ่อิหยังนี่แหละคือว่าจังซี่นะ
ดาวประกายดาวกระจายมาดีกว่านี้
ดาวดาวดาวหยังก็
ดาวประกาย
ดาวประกายเออดาวประกายนี่แหละ
เออ บ่หลัง
อันนั้นแหละชื่อของเพิ่นนั่น ก็เห็นเพิ่นอยู่
นี่ก็ประมาณนี้พี่น้อง
แมนแมน
ขอแล้วก็ขอลาพี่และน้องไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บาลังไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ